รักสามเศร้าเราสามคน ความสัมพันธ์ที่ต้องแคร์ภาพลักษณ์ และความสัมพันธ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก นี่คือคำนิยามของ random ของชาวธาตุไฟในวันนี้นะคะ ไพ่ที่ออมสุ่มขึ้นมาได้ในวันนี้มันเป็นสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่แบบ มันอยากจะจบแต่ก็จบไม่ได้นะคะ อยากจะไปต่อมันก็ดูไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวธาตุไฟคนไหนนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถที่จะดูต่อได้เลยนะคะ แสดงว่าพลังงานคุณกับออมนั้นตรงกันมากๆนะคะนี่คือพลังงานที่โดดเด่นในวันนี้ลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ หรือว่าในความสัมพันธ์นี้เนาะจะมีชาวพิจิก นะคะ มีชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มีชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน นะคะ นี่คือลัคนาราศีที่โดดเด่นมากๆ แล้วก็จะมีชาววันอังคารด้วยนะคะ ชาววันอังคาร ชาวเมษ นะคะ ที่ขึ้นมาเนาะอย่างที่เราบอกไปอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ ถ้าไม่ใช่รักเราสองสามคนก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องแคร์ภาพลักษณ์ชื่อเสียง นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ เอาล่ะ ขอดูหน่อยซิว่า เออไพ่อยากจะบอกอะไรชาวธาตุไฟเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรชาวธาตุไฟเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ Six of Wands uh, the Moon Eight of Pentacles Nine of Pentacles Three of Wands นะคะใต้สำรับ Two of Pentacles ไพ่อยากจะบอกว่า สถานการณ์นี้ทำได้แค่ประคับประคองนะ ออมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบหรอกค่ะ อืม เพราะว่า สองเหรียญมันหมายถึงการประคับประคองนะคะ แล้วก็แม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะดูอึมครึม จะดูไม่ชัดเจนนะคะ แต่ เหมือนกับไพ่อยากให้รอดูสถานการณ์ก่อน นะคะ สาเหตุที่ต้องรอดูสถานการณ์เพราะว่าอะไร บางเคสเนี่ยพวกคุณข้องเกี่ยวเรื่องงานเรื่องเงิน มันอาจจะยังมีผลประโยชน์ร่วมกันไหม ที่อาจจะเอื้อประโยชน์ให้กันและกันได้ในอนาคต นะคะ หรือความสัมพันธ์ลักษณะที่แบบไม่ชัดเจนที่ดูอึมครึมนี้นะคะ มันให้อิสรภาพคุณหรือเปล่า บางทีชาวธาตุไฟคุณอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะลงเอยกับใครจริงจัง คุณอาจจะต้องการความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ ที่เฮ้ยไปกันได้แบบให้อิสระกันด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วคุณลองดูกันนะว่าถ้า keyword ความสัมพันธ์เนี้ยมันให้ความสม่ำเสมอคุณนะคะ เช่นมันก็มีการติดต่อกันสม่ำเสมอ ปฏิสัมพันธ์กันเรื่อยๆสม่ำเสมอ แล้วไม่ได้ผูกมัดกันในบางเคสอาจจะถูกโฉลกกับคุณก็ได้นะคะ ถูกโฉลกกับคุณมันก็เลยกลายเป็นว่าเออก็ประคับประคองกันไปก่อนได้ ก็รอดูกันไปก่อนได้ นะก็ไม่แน่ว่าในอนาคตอ่ะมันอาจจะ ไปต่อกันได้ในรูปแบบหนึ่งนะคะ หรือว่าในอนาคตพวกคุณจะมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่มันยังจำเป็นต้องเชื่อมโยงกันก็เป็นได้นะคะ ขอขอเปิดไพ่เพิ่มก่อนนะคะ Ten of Swords ไพ่อยากจะบอกอะไรอีก Five of Pentacles Four of Wands Page of Cups King of Wands ใต้สำรับ Nine of Cups นะคะ มันเหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่พูดตรงๆนะ มันดูเหมือนจะไม่ได้ให้อะไรเลย มันอาจจะไม่ มันเหมือนจะไม่ได้ให้อะไรคุณเลย แต่มันจะโดดเด่นเคสที่แบบมีเรื่องงาน มีเรื่องเรียน มีเรื่องผลประโยชน์ข้องเกี่ยวกันนะคะ มันอาจจะทำให้เรายังจำเป็นต้องยอมก็ได้นะคะ เช่นว่าเราอาจจะยอมรับความสัมพันธ์และสถานการณ์นี้เพื่อให้สิ่งที่มันมั่นคงนั้นมันไปต่อได้นะ การมีลูกด้วยกัน การที่เรายังต้องเรียนด้วยกัน การที่พวกเราเป็น safe zone กัน การที่พวกเราทำธุรกิจร่วมกันหรืออะไรบางอย่างงานหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางทีการที่เรายอม มันไม่ใช่หมายความว่าเราเราเราอ่อนแอเราอะไรอย่างนี้นะ แต่มันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราสามารถอยู่ในความสัมพันธ์นี้โดยที่โฟกัสสิ่งเหล่านั้นเป็นหลัก แล้วเผลอๆคุณอาจจะได้พัฒนาตัวเองด้วยก็ได้นะคะ อาจจะได้พัฒนาตัวเองเอ่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วบางทีการที่พวกคุณรู้สึกหวั่นไหวชอบชอบกันอะไรอย่างเงี้ยเป็น safe zone ให้กันอ่ะเอ้ยบางทีมันก็อาจจะทำให้พวกคุณนั้นยังไปไหนกันไม่พ้นก็ได้มันอาจจะยังมีแรงดึงดูดต่อกันก็ได้นะคะ เติมเต็มกันเป็นความสุขให้กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ที่แบบ มันยังอยู่ในจุดที่ยังรู้สึกดีอยู่อะนะคะ มันก็มีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่อะก็ลองมองที่ความสุขเป็นหลักไหมล่ะ ว่าเอ่อความสุขที่ได้คุณได้ได้จากอะไรบ้างในความสัมพันธ์นี้อะนะนะคะ แต่ทีเนี้ยเอามองว่าเป็นไปได้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะฝึกให้คุณนะคะ สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองก็ได้ค่ะนะคะ คือการที่มีเขาก็เหมือนไม่มีการที่มีเขาเอ่อแบบผูกพันรู้สึกดีดีดีเอ่อรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรกันไม่ได้บางทีมันเป็นมันเป็นการฝึกก็ได้เนาะเป็นการฝึกให้คุณนั้นเฮ้ยสามารถที่จะแข็งแกร่งอยู่ได้ด้วยตัวเองหาความสุขใส่ตัวแบบ ในอนาคตคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความรักมากนัก ในอนาคตคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคนนี้มากนัก คุณก็อยู่ของคุณได้ก็ได้ไงนะคะ ถ้าอยากจะบอกอะไรอีก Six of Pentacles King of Pentacles Four of Cups Page of Pentacles Four of Pentacles ใต้สำรับ Six of Cups นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ยิ่งถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์การเงินการทอง เป็นความมั่นคง มีลูกด้วยกัน มีบ้านอสังหาด้วยกัน หรือว่ามีการทำมาค้าขายหรือมีอะไรร่วมกันแน่นอน คือไพ่บอกว่าบางทีคุณอาจจะจำเป็นต้องรักษาผลประโยชน์ไว้ นะคะ เอาความมั่นคงเป็นที่ตั้ง เอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง เอาลูกเป็นที่ตั้งนะคะ หรือว่ามองที่ความสัมพันธ์ที่จะจริงจังได้เป็นที่ตั้ง หมายความว่าไง หมายความว่า คุณก็สามารถที่จะอยู่แบบรักตัวเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแสดงออกให้เขาเห็นว่าเรามั่นคงนะแบบนี้ก็ได้ไง มันเป็นบทพิสูจน์ก็ได้เนาะ บทพิสูจน์ว่าตัวคุณนั้นจะจริงจังจะมั่นคงกับเขาได้ไหมก็เป็นไปได้ หรือจะเป็นบทพิสูจน์ว่านะคะ เขานะคะจะเหมือนกับอยากจะจริงจังและหรือว่ามั่นคงกับคุณมากน้อยขนาดไหน เพราะว่า Six of Cups นั่นมันแปลว่าสิ่งที่คุณจะได้จากความสัมพันธ์นี้คือเพื่อน คือมิตรภาพ คือกัลยาณมิตร คือกัลยาณธรรม คือความสุขที่พวกเรานั้นมีความรู้สึกดีๆต่อกัน การมีน้ำใจ การเอื้อเฟื้อต่อกันนะคะ หรือว่าการที่พวกคุณนั้นมีความทรงจำมากมาย ความทรงจำดีๆเหล่านั้น จะเป็นตัวที่เซฟพวกคุณไว้หรือรักษาพวกคุณไว้ก็เป็นไปได้ไง อืม นะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูทิศทางแนวโน้มหน่อยนะคะ อันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ไพ่เขาบอกขึ้นมาเนาะ แต่อย่าลืมนะว่าไพ่ก็อยากให้คุณนั้นรักตัวเองด้วยนะนะคะ พยายามรักตัวเองด้วยนะคะ อ่า รักตัวเอง พัฒนาตัวเอง อยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ใช้ประโยชน์ประโยชน์จากความสัมพันธ์เนี้ยในทิศทางที่มันควรจะเป็นนะคะ จะทำให้คุณอยู่กับความสัมพันธ์นี้ได้ในลักษณะที่ไหนๆมันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วไหนๆมันก็เฮ้ยมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะกลับไม่ได้มันไปไม่ถึงก็อยู่ให้มีความสุขที่สุดดีกว่าอะไรแบบนี้ก็ได้ไงนะคะอ่ะทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ค่ะ Page of Cups Four of Cups King of Pentacles Two of Pentacles Queen of Wands นะคะ ใต้สำรับ Knight of Cups นะคะ ก็ตรงตัวค่ะ ตรงตัวแบบที่ออมอ่านมาทั้งหมดแล้วเลยอะทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์จะมีการประคับประคองกันไปเนาะเออประคับประคองกันแบบเป็น connection กันนะคะ เรื่องลูกเรื่องเต้าก็ว่ากันไป ผลประโยชน์การเงินการทองการงานการเรียนก็ว่ากันไปเป็น connection นะคะ รักษาผลประโยชน์กันและกันไว้นะคะอ่าประคับประคองกันไปเนาะเป็นคำนี้จริงๆนะคะ ที่ทางแนวโน้มความสัมพันธ์ก็จะเหมือนรักษา connection ไว้ประคับประคองกันไปนะคะอังั้นแอบดูให้หน่อยแล้วกันว่าแล้วตัวเขาอะตัวเขาอยากจะจะมีคุณอยู่ไหมล่ะ <laughs> ตัวเขาคนนั้นนะคะอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงนะคะ ฝั่งเขาเนาะเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงหรอนะคะ The Death ชาวพิจิกนะคะ Chariot ชาวกรกฎ The Moon ชาวมีนนะคะ Temperance ชาวธนูนะคะ King of Cups นะคะใต้สำรับ The Magician นะคะ ชาวกันย์เมถุนวันพุธนะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย ออมมองว่าตัวเขาเองนะคะ เหมือนอยากให้ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อืม เขาต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อยเป็นค่อยไป ถ้อยทีถ้อยอาศัย เราอาจจะเป็นเจ๊ดันป่าดันให้กันและกัน เราอาจจะเป็นกำลังใจให้กันและกัน เราอาจจะจำเป็นต้องเรียนรู้อยู่เป็นในความสัมพันธ์นี้นะคะ เราอาจจะต้องข้องเกี่ยวกันในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวเขาเองอ่ะก็ไม่ได้อยากจะเสียคุณไปนะ เออ เขาแม้ว่ารักครั้งนี้มันเป็นรักไร้สถานะนะคะ แต่ว่าเขาเชื่อเหลือเกินหรือเชื่อมั่นว่าเฮ้ยเราจะรักกันแบบนี้ได้ อันนี้คือความเชื่อของเขาไง เขาเขาเชื่อว่าเราน่าจะรักกันแบบนี้ได้ หรือถ้าไม่ใช่ความรักก็คือเราน่าจะดูแลกันดูแล take care กันแบบลักษณะเนี้ยได้ แบบที่เราค่อยเป็นค่อยไปกันเนี้ยแหละนะคะ แบบค่อยเป็นค่อยไปถ้อยทีถ้อยอาศัย นะคะ อืม เนี่ยออมมองเห็นว่าเขาอยากที่จะมีคุณเนี่ยแหละค่ะนะคะ อืม อยากที่จะมีคุณแล้วก็อยากให้เรียนรู้อยู่เป็น ในความสัมพันธ์นี้เนาะอ่ะดูคำแนะนำให้คุณละกันนะคะ ว่าถ้าอย่างนั้นคำแนะนำสำหรับชาวธาตุไฟมีอะไรบ้างเนาะ คำแนะนำสำหรับชาวธาตุไฟ Three of Pentacles Ten of Wands เอ่อ Tower นะคะ ชาววันอังคารพิจิกเมษ Eight of Swords King of Wands ใต้สำรับ The Devil คำแนะนำสำหรับชาวธาตุไฟ ถ้าคุณเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะไพ่บอกว่ามันมีแต่ทำให้ เป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นพลังงานที่ไม่ดีเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝั่งที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ ออมมองว่าคุณก็จะต้องเหมือนกับ พัฒนาตัวเองหรือปรับปรุงตัวเอง คือต้องดูด้วยว่าการที่เขาหึงหวงคุณนั้นนะคุณทำอะไรให้เขาหึงหวง คุณก็ต้องไปพัฒนาตรงจุดนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาหึงหวงคุณไม่มีสาระอะไรเลยอะไรเงี้ย เหมือนไพ่ก็อยากให้คุณนั้นแบบ เฮ้ยฝึกฝึกตัวเองเนาะ ก็คืออาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร มันน่าอึดอัดก็จริงที่เขามาหึงมาหวงมาควบคุม แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณฝึกตัวเองได้ เอามาว่าคุณจะได้พัฒนาตัวเองนะคะ โดยที่เราแบบ ไม่ได้แบบไปเหวี่ยง ไม่ได้ไปวีน ไม่ได้ไปอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่คุณจะได้จากความสัมพันธ์เนี่ยนะอืมคือคุณได้ฝึกได้ฝึกตัวเองนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ความหึงหวงเนาะ The Devil อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องทำใจหน่อยว่าการที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก การที่มันเอ่อกลับไม่ได้ไปไม่ถึงในความสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดจากการที่มันยังเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันอยู่ หรือว่ามันยังมีความต้องกระเทาะเวรกรรมกัน นะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณอาศัยจังหวะ ของความสัมพันธ์เนี้ยเป็นการพัฒนาตัวเองเอาว่ามันเน้นย้ำเรื่องการพัฒนาตัวเองมากๆเลยอะนะคะแล้วยิ่งเคสที่แบบ พวกคุณมีความรับผิดชอบร่วมกันนะพวกคุณทำอะไรร่วมกันหรือเปล่า มีความรับผิดชอบเรื่องงานเรื่องเรียนหรือว่าอะไรต่างๆร่วมกันไหม มีหนี้สินมีลูกเต้าหรือมีอะไรไหม นะคะ สถานการณ์นี้จะเป็นไฟบังคับค่ะ ให้ยังไงยังไงซะ มันจะยังไม่หลุดพ้นกัน ยังไงมันก็ต้องติดพ่วงแพกันไปด้วย Devil ใบนี้แหละ เนาะคำแนะนำมาเลยเนี่ยเด่นชัดที่เด่นชัดที่สุดเลยออมว่าความสัมพันธ์นี้จะทำให้คุณเติบโตนะคะ คือถ้าคุณมองให้เป็นนะ คุณจะได้เรียนรู้แล้วทำให้คุณเติบโตนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวมันอึดอัด อันนี้ก็จะแล้วแต่วิจารณญาณของชาวธาตุไฟเลยว่าคุณจะจัดการยังไงกับความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าจากไพ่ที่ออมขึ้นมาเนี่ยออมไม่ได้เห็นว่าแบบมันจะเลิกกันได้ มันจะตัดขาดกันได้ มันจะหย่าร้างกันได้ หรือมันจะอะไรเลย มันมีแต่คำว่าเฮ้ยมันต้องประคับประคองนะ เฮ้ยมันต้องเรียนรู้อยู่เป็นนะ เฮ้ยมันยังไม่หมดกรรมกันนะ หรือว่าเฮ้ยมันยังต้อง มีอะไรบางอย่างพ่วงกันน่ะ นะคะออมก็เลยมองว่ามันเป็นไปได้ไหมแล้วว่าพวกคุณอาจจะผูกพันกันมากๆก็ได้ไง เนาะไม่งั้นก็มีสิ่งมีค่ามีอสังหามีผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออ มันคงต้องอยู่กันอย่างนี้แหละหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองเอาคำแนะนำคำทำนายเนี่ยนะคะไปปรับปรับใช้กันดูแล้วกันเนาะยังไงก็ฝากนะก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนี้นะคะใครสนใจ support สนับสนุนกันดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะก็จะมีช่องทาง support หลากหลายช่องทางมากๆมีดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะวันนี้ลาธาตุไฟไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย